เมื่อกี้เอาน้องหอยออกไปแล้วเราก็มาดูต่อนะคะ เราก็เอาน้องหอยออกไปทิ้งข้างนอกบ้าน นี่เงินไหลอีกต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Pink Splash นะคะ Pink Splash เบอร์มาร์กนะคะ เงินไหลมาขอโทษออมเงินนะคะ เมื่อกี้ออมทอง อันนี้ออมเงิน อันนี้ก็ออมชมพู อันนี้กิ๊กแก๊สนะคะ กิ๊กแก๊สอันนี้เฟิร์นซื้อเป็นใบมานะคะ ตอนซื้อมามีใบเดียวเอง ดูซิอันนี้เป็นหนอนหรือว่าเป็นลาย <laughs> เดี๋ยวขอดูหลังใบนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นหนอนหรือเป็นลายต้องดูหลังใบ อันนี้น้องน่าจะไม่สบายโดนกินมาตั้งแต่เป็นใบแล้วนะคะ กิ๊กแก๊สนะคะ ไหลมาด่างขาว อันนี้ อีพีเซบูบูนะคะ อันนี้เฟิร์นชำเอง เซบูบูชำเพิ่มนะ อันนี้ไหลขาวนะคะ ไหลขาวนี้ก็ตัดได้แล้วนะคะ นี่น้อง ผงกหัวลงมาอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเฟิร์นจะตัดวันนี้นะคะ อันนี้ซานาดูแคะด่างนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ ด่างฮาร์ปด้วยนะ อันนี้น่ารักเชียว เฟิร์นก็ไม่ค่อยได้มาดูแลน้องมากนะคะ ช่วงไม่สบายก็ให้แม่แบบรดน้ำต้นไม้นะ อันนี้ Enjoy นะคะ ก็คือภูงาช้างด่างยักษ์นี่สังเกต นี่มือเฟิร์นนะ ภูด่าง เป็นภูงาช้างที่ใบใหญ่ ปกติภูงาช้างทั่วไปจะใบแค่นี้ค่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ เฟิร์นก็เลี้ยงมา เรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะมาโซนนี้นะคะ ไทยซันไลท์ที่เฟิร์นชำไว้นะ มีใครอยากได้ไหม อันนี้เป็นบอนนะคะ อันเนี้ยไทยซันไลท์อ่ะ ก่อนจะมาเป็นไซส์เนี้ย เนี่ยมันเป็นอันนี้มาก่อน ชำมาใบหนึ่ง ดูสิเพื่อนๆ ทำพร้อมกันนะ แต่บางต้นมันเป็นยอดมันก็จะโตไวหน่อย อันนี้ Pink Spot นะคะ อันนี้เฟิร์นตัดชำเหมือนกันนะ ชำมานานแล้ว อันนี้เดลีด่างใบมันนะคะ อันนี้แพงมากนะ ปกติเห็นเขาขายอยู่แค่เล็กๆก็ 5,000 แล้วนะ แต่ของเฟิร์นนี่ยังไม่ขายด้วยความที่เพื่อนทั่วไปเขาจะนิยมเล่นเดลีธรรมดาเนี่ย ใบเหมือนพลาสติกเลยนะคะ เนี่ยใบมันจะเหมือนพลาสติก อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะเพื่อนๆของจริงนะ อันนี้จะราคาสูง แต่ว่าเฟิร์นก็มีหลายต้นดู แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยเลย เพราะว่าราคาน้องยังไม่มา คนยังไม่ฮิตมากนะคะ แล้วก็จะมี ข้างในอีกซานาดูแค่ด่างก็ราคาดีนะคะ อันนี้ทีคิง นี่ก็ทีคิงนะคะ ทีคิงของเราเป็นไซส์ตะกร้าหมดแล้ว เฟิร์นเก็บไว้2ต้นเนาะ ขายหมดแล้วเนาะ ค่ะ แล้วก็จะมี นี่นะคะ อันนี้อย่าเพื่อนอย่าตกใจนะ นี่ไหลเหลืองนะ แต่ว่ามันเขียวหมดเลย เพราะว่าเฟิร์นเสียดายต้นไม้อ่ะ มันเขียว เฟิร์นก็ไม่ได้ตัดเขาทิ้งหรอก ต้นไม้ทุกต้นเฟิร์นยังปลูกไว้นะคะ ต่อให้น้องเขาจะเขียวเฟิร์นก็จะปลูกไว้นะ นี่ EP yellow ด่างเหลืองนะคะ นี่ EP ด่างเหลือง อันนี้เบอร์มาร์กเหมือนกันนะคะ เบอร์มาร์ก อันนี้จะให้ดูเพื่อนๆเห็นเงินไหลเมื่อกี้ไหม อันนี้คือร่างกายของเขาแล้วนะ นี่น่าจะเป็นร่าง4ร่าง5แล้วนะคะ เฟิร์นก็ปลูกมานานนะ นี่ทุกต้นเฟิร์นก็ปลูกมาเป็นปีแล้วอ่ะ ลืมให้ดูเบอร์กิน เบอร์กินต้นนี้ปกติเบอร์กินอ่ะเฟิร์นไม่ค่อยชอบ เฟิร์นจะมีต้นเดียว แล้วก็เป็นต้นเดียวที่แบบ อยู่มานานนะคะ ไม่ค่อยได้ปล่อย มาฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้ก็คือตรงข้ามกับอันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นกวักด่างทองนะคะ อันนี้เฟิร์นเพิ่งชำขึ้นหลักไป อันนี้ dragon scale นะคะ dragon scale เฟิร์นใช้เม็ดเพาะไข่นะ ก็มีประมาณ3ต้น เพราะตอนแรกเฟิร์นจะแยกน้องเขาแล้วน้องเขามีไข่มา ก็สวยค่ะ ขึ้นมาเป็นต้น นี่อันนี้ภูฉลุ ไม่ใช่ภูฉลุเขาเรียกว่าอะไรนะ ออมลายไทยอ่ะ ออมลายกระหนก ออมลายกระหนก พูดผิดนะคะ ไม่ใช่ภูฉลุนะคะ ออมลายกระหนก อันนี้ก็เป็น EP เซบูบูเบอร์ อันนี้เฟิร์นคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์1นะ แต่เมื่อกี้เบอร์2เรามาดูนะ อันนี้จะเป็น เงินไหลมาด่างขาว ร่างกลายเหมือนเมื่อกี้ แต่ว่ากลายร่าง อันนี้น่าจะเป็นร่าง2ร่าง3เนี่ยแหละ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่เฟิร์นชำไว้ น้องก็ยังไม่แตกยอดนะ บางต้นดูดิชำนานมากกว่าน้องจะแตกใบนะคะ การปลูกต้นไม้ต้องใช้เวลานะคะ เนี่ยดู อันนี้เฟิร์นชำมาคิดดูดิ ใบชำตอนน้องเขาใบใหญ่ละ น่าจะชำมาไม่ต่ำกว่าแบบ3เดือนอะ อันนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองลุ้นด่าง อันนี้เงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ เฟิร์นตัดชำไปแล้วนะคะ นี่ สวยไหม ด่างเหลืองเฟิร์นนะคะ ก็จะมีต้นนี้ ใครอยากได้ต้นไหนทักถามได้นะคะ อันนี้ด่างเหลือง อันนี้ก้ามกุ้งด่างนะคะ แต่ยังด่างไม่มากต้นนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นก้ามกุ้งด่างที่แบบเพิ่งได้มาน้องก็ ราคาแรงอยู่ค่ะ ดูลายน้องก่อน แต่เฟิร์นกำลังชำนะคะ ก็น้องกำลังแบบแตกใบ เฟิร์นเพิ่งรดน้ำไปนะเมื่อเช้า นี่น้องกำลังจะออกใบ แต่ออกช้ามากนะคะ ต้องดูออกช้ามากอันนี้ต้นนี้เหมือนกัน อันนี้จะเป็น กุ้งด่างมิ้นนะคะ มิ้นโกดนะคะ พุ่งด่างมีเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมด่างขาว อันนี้เฟิร์นตัดชำมาจากต้นแม่เขานะ อันนี้หูช้างด่างเหลืองนะคะ อันนี้เริ่มจะเป็นไม้แบบที่เป็นกระแสหน่อยนึงนะ หูช้างด่างเหลืองเฟิร์น หูช้างด่างเหลืองเฟิร์นมีต้นเล็กนะ ส่วนมากต้นใหญ่ก็จะมีต้นนี้ แล้วก็ต้นอยู่ในกระถางที่เพิ่งแยกไป อันนี้บอนกระดาษ เดี๋ยววันนี้เฟิร์นก็รดน้ำน้องเขา อันไหนที่ อันนี้ฮาร์ปนะ แต่คือด้วยความที่แบบ ช่วงนี้ราคาไม่เท่าไหร่เราก็ปล่อยให้น้องเขาโตตามธรรมชาติ จะมี ตัดเล็มบ้างนะคะ อันนี้ไหลขาวนะ จะว่าไปก็ปลูกไปปลูกมาเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ภูฉลุด่างเหลืองนะคะ ที่เขาฮิตกันเมื่อก่อนราคาแพงมาก เมื่อก่อนจับราคานี่คือแบบหลัก แพงอะ่ะ ซื้อไม่ได้อะ่ะ ตอนนี้คือลงมาแตะได้เฟิร์นก็รีบซื้อเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ก็เหมือนกันเฟิร์นมี ตอนนี้เฟิร์นมีน้อง2ต้นนะคะ น้องเพิ่งมา นี่เห็นลายน้องไหม น้องสวยมากเลย อันนี้นะคะ เป็นที่เฟิร์นชำเองเนาะ แยกมาจากต้นแม่เขาก็ บอนกระดาษด่าง อันนี้ภูด่างทองเหมือนกัน ตอนแรกซื้อน้องนิวมาเหมือนจะด่างน้อยนะ อันนี้ก็เริ่มพอเริ่มโตน้องก็เริ่ม มีความอ่อนๆลายๆขึ้นมานะ ก็ถือว่าพอได้ แต่เมื่อก่อนราคาแรงมากค่ะ เดี๋ยวนี้จับต้องได้นะคะ พันต้นๆนะคะ เมื่อก่อนนี่แตะหมื่นก็มีนะ นี่ อันนี้ EP นะคะ เพื่อนๆสังเกตว่า EP เมื่อกี้ที่เฟิร์นให้เพื่อนๆดูอ่ะ มันเป็นขาวเนาะ อันนี้จะเป็น EP แบบ เนี่ยลายเงี้ย ใบเล็กอ่ะ เขาเรียกว่าลายวากิวนะ ก็ต้นนี้เลี้ยงยากอยู่นิดนึง เพราะว่าเฉพาะต้นนี้นะ ไม่ใช่ต้นอื่น เพราะว่าเพื่อนสังเกตไหม น้องเขาด่างเยอะอ่ะ มันทำให้เขาไม่ค่อยโตอ่ะ เฟิร์นก็ประคบประหงมนี่ย้ายมา3ที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้ที่ที่ลงตัว แต่คิดว่าตรงเนี้ยก็พอไปได้ เพราะที่เก่าน้องเขานี่เหลือแต่ก้านเลยนะ แทบไม่ได้อะไร นะคะ อันนี้องค์หญิง <laughs> องค์หญิงต้นใหญ่เฟิร์น ช่วงบอนยุบเนี่ยเป็นอะไรที่คนเลี้ยงต้นไม้ใจหายมากนะคะ เพราะว่า มันยุบอ่ะ มันยุบแล้วก็แบบ เหมือนมันไม่รู้จะงอกเปล่าเนาะ อันนี้บอนหลวงปู่ทิมนะคะเพื่อนๆ อันนี้กระถางเปล่า จำไม่ได้ว่าต้นอะไร แต่ว่ามันเหมือนน้องแบบ หายตัวไปอ่ะ ตายยุบอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้นะ อาการแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้องที่จะหายตัวไปสักพักมันก็จะแบบ ถ้ามันจะอยู่นะ มันก็จะงอกออกมา อุ้ย อันนี้ บอนกระดาษ ต้นนี้สวยมากเลย มีใครอยากได้ไหม เฟิร์นให้ราคาเบาๆเลยนะ มีไหลเหลืองมาแอบอยู่นี้ต้นหนึ่งนะคะ ส่วนมากต้นไม้ที่ออกจากตู้อ่ะ เฟิร์นก็จะมาสุ่มๆไว้นะ อันนี้แดงอินโดแอบอยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ บางทีเฟิร์นเองก็รดน้ำปลูกเองทุกวัน แต่บางทีเราก็จำไม่ได้ตรงไหนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวอันเนี้ยต้นเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะเศษรวยล้นฟ้า แต่ว่าเฟิร์นเห็นเริ่มมีอันนี้แหละ เดี๋ยวเฟิร์นต้องแบบ มาดูว่ามีหนอนมีหอยทากอะไรกินเขาไหมนะ อันนี้ก็เดลีด่างใบมันเหมือนเดิมนะคะเพื่อนหูช้างอีกต้นหนึ่งของเฟิร์นนะคะ หูช้าง อันนี้ก้ามกุ้ง อันนี้เฟิร์นเลี้ยงตั้งแต่เป็นเนื้อเยื่อนะคะ น่าจะเลี้ยงมาประมาณปีกว่าแล้วนะ ก้ามกุ้ง เขาบอกว่าด่าง ด่างมาก ด่างเขียว เขียวเลยจ้ะ <laughs> ด่างเขียวนะคะ อันนี้เป็น หูช้างด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เฟิร์นจะให้ดู อันนี้เป็นเซตอนุบาลเพราะว่าตู้เต็ม ถ้าเพื่อนๆเห็นและติดตามเฟิร์นมาตลอดจะรู้เลยว่าตู้บอนเฟิร์นเต็มแล้วนะคะ แล้วเฟิร์นไม่ได้ทำเพิ่มนะ เพราะว่าแม่ด่า <laughs> คือเราต้องปล่อยของเก่าออกบ้างนะคะ มาอันนี้ ให้ดูออมเพชรใบกลมสวยไหม เมื่อก่อนหายากมากนะ ตอนนี้ก็ยังหายากแต่ว่าเฟิร์นได้มาราคาแบบเบามาก ราคาเมื่อก่อนแบบ 5,000 ได้มั้ง 4,000 5,000 แตะหมื่นอะต้นใหญ่ๆฟอร์มกอนิดนึงเนาะ เดี๋ยวนี้คือได้อยู่ได้มาไม่กี่ร้อยด้วยซ้ำ อันนี้น้องมีลูกนะคะ แต่น้องเผือก อันนี้ จริงๆเฟิร์นต้องตัดใบน้องออกนะ เพื่อให้เขาโต อุ้ยตกใจ คือหอยทากเพื่อนดูหอยทาก เฟิร์นก็ว่าอยู่ทำไมแบบ ใบมันอันนี้ ดูน้องหอยสิทำร้ายพี่อ่ะ เราต้องเอาน้องหอยทากออกไปนอกบ้านนะคะเพื่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปปล่อยแป๊บนึงนะคะ หลังจากเอาน้องหอยทากไปปล่อยแล้ว เรามาอัดกันต่อนะคะ นี่ โอ้โห ดูน้องหอย น้องหอยกินแล้วแบบยับเยินมากเลยเพื่อนๆ ดูดิ แล้วขี้ใส่ใบไว้ด้วยอะใจร้ายมาก นี่ดีนะไม่กินแบบ อีพีใบพาย อันนี้อะบอกเพื่อนงานนี้คือ EP ใบพายนะคะ อันนี้ได้จากเพื่อนแบงค์มานะ ราคาก็ ย่อมเยาสมัยนี้ แต่ไม่ย่อมเยาย่อมเยาสมัยก่อนแต่ไม่ย่อมเยาสมัยนี้เท่าไหร่นะเพื่อนแบงค์นะ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวเราต้องตัดนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดสาธิตการตัดให้ดูปุ๊บ อันนี้พาไลโซต้นแม่ที่เฟิร์นซื้อมานะคะ ตอนแรกเฟิร์นซื้อพาไลโซต้นนี้มาประมาณ 2,000 3,200 หรือไงเนี่ยแหละ นานแล้วนะตอนราคาแพงๆ แต่ว่าเฟิร์นก็ตัด ถ้าเพื่อนเห็นฝั่งนู้นที่เฟิร์นพาดูอ่ะ คือเฟิร์นเป็นคนตัดแยกออกไปแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีโชคเก้าชั้นด่างนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราพอน้องด่างมากๆ มันไม่แข็งแรงเราก็ต้องเล็มใบทิ้งเนาะ นี่ก็จะมีบอนนะคะ มีเงินไหลมาด่างขาว มีออมชมพู มีไอเนี่ยอะไรนะเขาเรียกจงอางด่างนะคะ น้องก็เปิดใบใหม่เยอะ เดี๋ยววันหลังเฟิร์นจะอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่เฟิร์นเอาต้นไม้มาแอบไว้ น้องก็ยังไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าเพิ่งชำ สภาพก็จะแบบอัตตามอัตภาพเนาะ นี่อันนี้มีบอน อันนี้มันยุบนะ จริงๆเป็นบอนเรืองแสงเป็นบอนแรกๆที่เฟิร์นซื้อมาเลย แต่ว่าเฟิร์น มันไม่เชิงเป็นบอนบ้านเราเป็นบอนเขาเรียกว่าอะไรอะบอนนอกเหรอ มันจะเป็นบอนเรืองแสงอะ อันนี้ปลาบัวเฟิร์น ปลาบัวต้นนี้ปล่อยนะ มีใครสนใจไหม แต่ว่าน้องโตแล้วอะโตกว่าเฟิร์นอีกอะ สูงกว่าเฟิร์นอีก อันนี้ก็จะมาผักบุ้งด่าง เห็นไหมผักบุ้งด่าง นี่อันนี้ก็ มิลคอนฟิติด่าง อันนี้มาให้ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งแบบ อนุบาลสักนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวซูมออก อนุบาลสักนิดนึงนะคะ อันนี้ไหลเหลืองนะคะ อันนี้เงินไหลมาด่างชมพู อันนี้ กุ้งด่าง อันนี้เมื่อกี้เฟิร์นพูดผิด เฟิร์นจะบอกก้านส้มด่างนะ ต้นนี้แก้ อันนี้ก็กุ้งนะคะ จริงๆมันกุ้งด่างเป็นเนื้อเยื่อทั้งหมดนะตรงนี้ เฟิร์นเพาะตั้งแต่พวกเขาแบบต้นเล็กเท่าแบบ1 มิลอะ เนี่ย นี่ก้านส้มเขาบอกด่างนะ <laughs> เลี้ยงอุตส่าห์เลี้ยงตั้งเด็กด่างไม่รู้อะเลี้ยงมามันก็แบบ ก็ต้องเลี้ยงต่อไปเนาะ อันนี้ EP Marble นะคะ โหต้นนี้ เพื่อนๆใช่ไหมต้นเนี้ย ราคานะ เมื่อก่อนถามนะ ใบละ18,000 ใบละ18,000 บาท เพื่อนๆฟังไม่ผิด เฟิร์นเคยจะซื้อแต่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เฟิร์นได้มาก็ ทั้งกระถางก็อยู่ประมาณ ไม่แพงครึ่งทางได้อยู่ทั้งกระถางนะ แต่ก็ถือว่าแพงในสมัยนี้นะ สมัยนี้ราคาลงเยอะละ อันนี้นะคะ Dragon Scale เฟิร์นเพาะจาก เม็ดนะคะ พวกนี้ Dragon Scale ก็รู้สึกโอเคนะ ตัวเองเพาะเม็ด Dragon Scale ขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็น พูแอปเปิลนะคะ อันนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูอันนี้นะ อันนี้กวักมรกตด่าง เพื่อนๆเคยเห็นไหม แต่ทีนี้น้องอ่ะ เหมือนแบบ แบ่งแยกกันอ่ะ อีกด้านด่าง อีกด้านไม่ด่าง แทนที่น้องจะไปด่างในใบเดียวกันนะ แต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติอะเนาะ อันนี้จะเป็น แก้วสารพัดนึกนะคะ นี่ อันนี้นะคะ กวักมรกตด่างเดี๋ยวให้ดูใกล้ อันนี้เป็นกวักโบราณนะ แต่ว่าน้องด่างมากเดี๋ยว ถ้าน้องเป็นสีน้ำตาลมากๆ เผือกมากเฟิร์นจะต้องตัดทิ้งนะคะ อันนี้นะคะ เป็น เซบูบูนะ เฟิร์นก็มาชำไว้ เนี่ยถามว่าเซบูบูกว่ามันจะขึ้นนานนะ อันนี้ก็เป็นด่าง นี่ กวักมรกตด่างนะ สวยไหม นี่ นี่เฟิร์นเลี้ยงตั้งแต่1ใบนี่ ตอนแรกเขามีแค่ใบนี้ ใบเดียว เพื่อนเห็นไหม มีใบนี้ใบเดียว มีใบเดียว